ขอขอบคุณ สายการบินนกแอร์ ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม สนใจติดต่อ 1318 ผลิตภัณฑ์ UFC ร่วมกันบริจาคคนละหนึ่งฝาอลูมิเนียม ก็สามารถสร้างก้าวใหม่ให้กับน้องๆได้นะคะ เพียงรวบรวมและส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้อยู่กับผมนะฮะแซมสุปกรณ์ชัยโยครับผมแซมอยู่ที่ไร่องุ่นหัวหินฮิลครับผมก็เป็นอีกที่หนึ่งในหัวหินนะฮะซึ่งมีชื่อเสียงมากๆเกี่ยวกับไร่องุ่นครับผมและนอกจากที่นี่แล้วนะครับผมจะมีอีกที่หนึ่งซึ่งรับรองนะฮะว่าจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศของธรรมชาติที่หัวหินกันอย่างแน่นอนครับเอาเป็นว่าที่แรกกับหัวหินฮิลนะฮะจะมีความพิเศษยังไงไปติดตามชมกันครับ เอาละครับผมตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่กลางใจกลางไร่เลยนะฮะของไร่องุ่นหัวหินฮิลครับผมแล้วก็ความพิเศษแรกคือนั่งช้างชมไร่องุ่นนั่นเองครับผมนี่คือเป็นเขาเรียกว่ากิจกรรมเดียวในโลกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่จะต้องทำที่
ครับผม
มาถึงที่ไร่องุ่นหัวหินของเรา
โอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าชาวต่างชาตินะฮะมีความใฝ่ฝันว่ามันมาเมืองไทยเนี่ยจะต้องอยากที่จะขึ้นช้าง
ใช่
แล้วสำหรับค่าใช้จ่ายกับการที่จะต้องขี่ช้างเนี่ยฮะ
ก็หนึ่งท่านนะคะก็เป็นราคาผู้ใหญ่ก็คือ
ครับ
15 นาที 300 บาทต่อหนึ่งท่าน
อ่าฮะ
แล้วก็มีครึ่งชั่วโมงก็ 500 บาทต่อหนึ่งท่าน
ครับผม
ก็ช้างหนึ่งเชือกจะนั่งไปได้สองท่านค่ะ
เราจะพาทัวร์รอบไร่องุ่นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็จะเดินวนชมบรรยากาศในอีกมุมมองหนึ่ง
โอ้ยแต่นี่ไม่คือไม่ใช่แบบว่านั่งขี่ช้างเก็บองุ่นใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะถ้าเก็บเดี๋ยวกินหมด <laughs> อันตราย
เอาเป็นว่าเราไปนั่งกันเลยไหมครับ
<laughs> ค่ะ
กิจกรรมที่มีในไร่นี้ฮะนอกจากการขี่ช้างแล้ว
ค่ะ
มีอะไรอื่นไหม
จะมีปั่นจักรยานเสือภูเขาอยากแวะตรงไหนถ่ายรูปตรงไหนตามสบายเลยค่ะ
เรามาเที่ยวอย่างนี้ผมเชื่อได้เลยว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยต้องอยากมาที่นี่อย่างแน่นอนและต้องอิจฉาแซมมากๆตอนนี้แน่ๆ สุดยอดอ่ะ เรียบร้อยไปแล้วนะฮะกับกิจกรรมขี่ช้างทัวร์ไร่องุ่นแห่งนี้ครับผมแล้วกิจกรรมต่อไปของเราจะเป็นยังไงครับพี่
จะนั่งรถจี๊ป ไปเที่ยววินยาทัวร์
อ๋อคือเที่ยวทัวร์เลยใช่ไหม
ทัวร์ไกลกว่าเดิม
โหดีจังไปเลยครับลุยเลย
ใช่
เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะเราสองคนอยู่กันที่เดอะศาลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าจุดที่นักท่องเที่ยวจะมา dining กัน
ใช่
จะมาแบบว่า
ทานอาหารชิม
ชิมไวน์โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยครับ
นั่งชิมบรรยากาศ
บรรยากาศดีมากจริงๆแล้วบอกได้เลยว่าจุดนี้เนี่ยที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเป็นจุดที่เห็นวิวได้สวยที่สุด
ใช่
คือมันสวยจริงๆนะฮะยิ่งถ้าเกิดว่ามากับแฟนก็จะดีมาก แต่ทำไมได้มาคนเดียวล่ะเนี่ย
น่าสงสาร
เอาเป็นว่านะฮะใครอยากจะมาทำกิจกรรมแบบนี้กับแซมนะครับได้ข่าวว่ามี voucher มาให้เราด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นี่เลย
เขาข้างใน
5 รางวัลเลยทีเดียวนะฮะเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับผมสามารถเข้าไปติชมคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะที่แฟนเพจของเราที่
ใช่
Click Like Thailand นะครับแล้วก็5ใบนี้5แบบกำนันนี้จะเป็นของคุณแล้วจะได้มาชิลๆเหมือนแซมในวันนี้ครับเอาเป็นว่านะฮะเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปของเราจะเป็นยังไงนะฮะกับที่พักสุดหรูที่บอกได้เลยว่าทุกคนห้ามพลาดนะฮะแซมตื่นเต้นมากที่จะได้ไปครับผมและได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยเชฟเขาเตรียมเมนูพิเศษมาฝากเราด้วยครับไม่บอกดีกว่าเป็นเมนูอะไรติดตามกันช่วงหน้าครับ
ใช่
When I first saw you, we were soaring through the sky. And then the sun got brightened up and I was caught by a big surprise.
It was a dream I had of being close to you.
อบอุ่นทุกการเดินทางกับประสบการณ์ดีๆ นกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม
Just a
ขอขอบคุณ Maybelline New York เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของโลก
เอาละครับหลังจากที่พวกเรานะฮะได้ไปดื่มด่ำกับธรรมชาติที่สวยงามที่ไร่องุ่นในหัวหินแล้วนะฮะตอนนี้แซมอยู่ที่นี่เลยอาคา Hotel Resort and Spa ครับผมได้ข่าวมานะฮะว่าห้องพักที่นี่เนี่ยสวยสุดยอดเลยนะครับและตอนนี้เที่ยวมาทั้งวันเริ่มหิวแล้วครับผมไปดูซิว่าอาคา Resort and Spa เนี่ยจะมีอาหารอะไรรอพวกเราอยู่นะฮะไป
And I'm sitting here with this blank expression. And the way I feel, I wanna curl up like a child, child.
เอาละครับและตอนนี้นะฮะเราอยู่กันข้างในอาคา Hotel Resort and Spa เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและทางด้านนู้นนะฮะตอนนี้เนี่ยเชฟมีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากคุณผู้ชม Click Like Thailand ครับผมไปดูกันเลย สวัสดีครับคุณเชฟครับผม
ครับผม
โหวันนี้ได้ข่าวว่ามีเมนูพิเศษมาต้อนรับพวกเราแล้วก็คุณผู้ชมรายการ Click Like Thailand ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับ
ผม มีเมนูพิเศษที่จะแนะนำ3อย่างนะครับ มีสลัดแล้วก็ main course แล้วก็เป็น dessert
อื
สลัดนี้ก็คือ
ม
จะเป็นสไตล์อิตาเลียนทั้งหมดนะฮะ
ครับ
ก็เป็น calamari with bacon crispy salad
อ๋อโอเคครับ
เสร็จแล้วก็ main course จะเป็น grilled prawn with smoked salmon
อือหือ
ครับผม
ก็ จะเป็น
with citrus sauce ครับ
กุ้งตัวใหญ่ๆนะฮะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแซลมอนด้วย smoked salmon
ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วก็จะมีซอสเป็นซอสผลไม้
ครับ
จะประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ครับ เมนูปิดท้ายด้วย dessert ของหวานก็จะเป็น
ครับ
crepe sausage เป็น mixed fruit crepe sausage
อ๋อเป็นเครปเอาละฮะตอนนี้อดใจรอไม่ไหวแล้วลุยเลยครับ
ครับ
พี่เชฟครับ
ผมจะเริ่มที่ ทำ dressing ก่อนนะครับแล้วก็
ครับผม
มีหอมแดงสับครับผม
ครับผม
ใส่ onion ไปนิดนึง
อืม
เสร็จแล้วก็ olive oil ครับ
นี่เลยครับผมสำหรับจานแรกของเรานะฮะสลัดนะฮะ จานนี้นี่มีความพิเศษตรงไหนบ้างครับผมเชฟ
โดยรวมๆแล้วก็จะ มีความสำคัญไม่แพ้กันแต่ที่พิเศษก็คือซอสนี้เราจะ
ครับ
reduce เป็นพิเศษจะออกรสชาติ
คือซอสบาซามิโก้นะฮะนำมา reduce หรือว่าทำให้มันเป็นเข้มข้นนะฮะดูแล้วน่าทานมากเลยครับกลิ่นหอมนะฮะและเมนูต่อไปครับเชฟครับผม
เข้มข้นครับ เป็นเมนูต่อไปจะเป็น grilled tiger prawn with smoked salmon ครับ
ครับอ่ะ ลุยเลยแล้วกัน
Straight stare.
เรียบร้อยแล้วครับผม น่าทานมากเลยอ่ะ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะฮะกับ2เมนูนี้ครับผมและสุดท้ายเนี่ยเป็นของหวานที่สำรอคอยมาทั้งวันเลยฮะกับเมนูนี้เลยไปดูกัน เอาละฮะถึงเวลาลุยแล้วของแซมนะครับกับเครปผลไม้รวม อุ้ย แค่กลิ่นก็แบบว่าเย้ายวนใจแซมเหลือเกินนะฮะ เอาละครับผมหลังจากที่พวกเรานะฮะได้อิ่มอร่อยกับทั้ง 3 เมนูสุดพิเศษจากอาคา Hotel Resort and Spa ที่นี่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยแซมอยู่ที่หน้าห้องพักของแซมครับซึ่งบรรยากาศโดยรอบของที่นี่นะฮะบอกได้เลยว่าเงียบสงบแล้วก็ดูเป็นมิตรกับธรรมชาติมากๆเลยครับผมก็ใครว่างๆนะฮะก็ลองมาที่นี่กันดูนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า เราจะมี Lucky Draw 2รางวัลด้วยกันให้กับคุณผู้ชมครับติดตามด้วยครับไปดูกันเลยดีกว่า โอ้โห นี่เลยครับผมวิลล่าที่เราจะมาพักกันในคืนนี้ครับบอกได้เลยว่าก้าวแรกที่เข้ามาในวิลล่านี้นะฮะรู้สึกถึงความเป็นมิตรกับธรรมชาติจริงๆฮะแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสูงเลยนะฮะดูนี่คือด้านหน้าห้องวิลล่าของเรานะฮะแล้วก็เข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าโอ้โห รู้สึกถึงความโปร่งโล่งสบายนะฮะแน่นอนว่าใครที่ได้มาอยู่เนี่ยจะต้องรู้สึกแบบว่าเป็นส่วนตัวแล้วก็อบอุ่นนะครับบรรยากาศอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสุดยอดเลยครับผมอ่ะมีเตียงอยู่กลางห้องนะครับ โห ข้างหลังมีเป็นแบบว่า อะไรนะสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะฮะ สุดยอดอะอยากจะโดดลงไปเลยนะฮะ โอ้บรรยากาศรู้สึกแบบว่า ชิลมากเลยนะครับ ได้กลิ่นของ เขาเรียกว่าออกซิเจนที่ออกมาจากต้นไม้ตอนกลางวันเนี่ยมันช่างมีความสุขเหลือเกินครับผมถ้าเกิดว่าใครมีเวลาว่างนะฮะหนีดีกว่าหนีจากเขาเรียกว่าชุมชนเมืองอย่างกรุงเทพเนี่ยมาที่หัวหินนะฮะใกล้ๆแล้วก็รับรองว่าจะได้ซึมซับความเป็นธรรมชาติแล้วก็ บรรยากาศอย่างนี้ สุดยอดเลยครับ โอ้โห และนี่แหละครับคือบรรยากาศของห้องน้ำในวิลล่าแห่งนี้นะครับเป็น Open Air รู้สึกแบบว่า feel กับธรรมชาติมากๆเลยครับผมก็ คุณผู้ชมเหมือนผมหรือเปล่าที่แบบว่าพอไปโรงแรมที่ไหนเนี่ยความแปลกมันจะอยู่ที่ห้องน้ำครับเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยจะมีการตกแต่งแตกต่างกันออกไปนะฮะที่นี่ก็ใช้ได้เลยนะครับ
Disappear.
ผู้ชายที่รักการท่องเที่ยวอย่างเรานะครับผมก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะบางครั้งเนี่ยเราไปกินไปชิมอะไรอาจจะไม่ค่อยได้ระวังตัวครับผมตอนนี้นะฮะแซมมี BioGo Control for Men ฮะมาดูแลในส่วนนั้นของแซมแล้วเพราะฉะนั้นแซมจะได้เที่ยวอย่างเต็มที่ครับผมก็อย่าลืมนะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยครับ
When I first saw you, we were soaring through the sky. And then the sun got brightened up and I was caught by a big surprise. It was a dream I had of being close to you.
อบอุ่นทุกการเดินทางกับประสบการณ์ดีๆ นกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม
Just a
ความพิเศษแรกที่รู้สึกนะครับผมก็คือเสียงเพลงได้ยินมาเนี่ยน่าจะเดากันออกนะครับว่าที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นสปาอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการความเป็น private ความเป็นส่วนตัวนะครับผมต้องห้องนี้เลยฮะเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยจะมีเป็นสปา private ส่วนตัวด้วยนะครับเอาไว้ใครที่มากับคู่รักและอยากจะมีความเป็นส่วนตัวก็ต้องที่นี่เลย One Bedroom Deluxe Pool Villa ครับ เอาละครับผมและนี่ก็เป็นในส่วนของห้องพักนะฮะซึ่งจะสังเกตได้ความแตกต่างจากห้องเมื่อกี้ก็คือจะมีส่วนที่เป็นห้อง รับแขกนะครับเอาไว้ต้อนรับแขกเยอะๆนะฮะอาจจะมากันเป็นกลุ่มกันเป็นกลุ่มนะฮะ ห้องนี้นี่ก็จะเหมาะมากๆเลยครับผมแล้วก็ทางด้านข้างในนะฮะจะมีพื้นที่ใช้สอยตรงกลางนิดหน่อยแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นห้องนอนส่วนตัวส่วนตัวนะครับซึ่งขาดไม่ได้เราก็ต้องไปแวะดูห้องน้ำกันหน่อยละกันครับผมซึ่งแน่นอนว่าที่นี่เนี่ย มีการดีไซน์ห้องน้ำที่แตกต่างกันแต่ละห้องนะฮะมีความพิเศษอุ้ยห้องนี้นะฮะมีอ่างจากุซซี่ให้ด้วยนะฮะท่าทางจะชิลมากๆเลยครับผมแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่คิดว่าน่าจะเป็นจุดขายของห้อง One Bedroom Deluxe Villa Pool Villa นี้นะฮะน่าจะเป็นทางส่วนนี้เลย มาดูกันไหม เขามีชั้น2ครับผมเอาไว้ปาร์ตี้นะฮะหรือว่าเป็นหอดูดาวโหท่าทางตอนเวลากลางคืนเนี่ย น่าจะมีดาวแล้วก็ น่าจะเห็นท้องฟ้าที่สวยสวยมากๆเลยนะฮะมาดูกัน เอาละครับและนี่ก็คืออีกหนึ่ง type นะฮะกับ two bedroom pool villa ครับผมห้องนี้นะฮะเหมาะมากๆสำหรับครอบครัวนะฮะใครมาเป็นครอบครัวนะฮะห้องนี้แบบสุดยอดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องรับแขกนะฮะ โอ้ยน่าอยู่จังเลยแล้วก็จะเป็นทางส่วนนี้นะเป็นส่วนห้องของห้องพักนะครับไปดูกันเลยดีกว่า และนี่นะครับเป็นห้อง Master Room นะครับหรือว่าจะเป็นห้องที่คุณพ่อคุณแม่นะฮะจะมาอยู่กันนะครับจริงๆก็จะเป็นคล้ายๆกับทุกห้องนั่นแหละแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเหมาะมากๆสำหรับครอบครัวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องลูกๆกันดีกว่า
I hate that
เอาละครับผมและนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะฮะ นี่แหละก็เอาไว้ให้น้องๆน่ารักทั้งสองคนเอาไว้นอนกันนะฮะเป็นเตียงเดี่ยวนะครับอบอุ่นจังเลยฮะใครมาเป็นครอบครัวนะครับผมอย่าลืมละกันกับ two bedroom pool villa นะครับ คุณผู้ชมห้ามลุกไปไหนเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าเรามีความพิเศษจากอาคากุติรีสอร์ทมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกันครับผมไปชมกันเลยครับ เอาละครับใครอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้เหมือนกับแซมนะครับผมง่ายๆเลยไปแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเยอะๆที่แฟนเพจของเรานะครับที่ Click Like Thailand แฟนเพจนะครับทางด้านล่างนี้เลยนะฮะและอย่าลืมนะครับติดตามรายการ Click Like Thailand ของเราด้วยอาทิตย์หน้าเนี่ยรับรองได้เลยนะฮะว่าจะมีสถานที่ดีๆน่าสนใจมาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับผมเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะแซมขอลาไปแล้วอย่าลืมแล้วกันนะฮะว่าแซมกำลังมองหาแฟนอยู่ที่แฟนเพจเข้าไปคอมเมนต์กันด้วยครับผมวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย